อ่าก่อนไปแล้ว สวัสดีทุกคน สวัสดีสาวแพม สวัสดีคนขับรถ แล้วคนนี้ใคร สวัสดีมีนา วันนี้ฮ้อนจะอี้เขาจะไปแอวไหนกันดี
เราจะไปท่าวังผากันค่ะ
เราจะไปใช่ค่ะ
ไปท่าวังผา
คาเฟ่
คาเฟ
คาเฟ่เปิดใหม่แบบเป็น
่
เดี๋ยวต้องรอดูสวยมาก
home เบเกอรี่
จริงอะเออ
เห็นในรูป
ฮ้อนฮ้อนจะอี้เขาเป็นคนน่านเขาไปแอวไหนกันดี ตอนนี้กี่องศา ใครรู้บ้าง
เช็คค่ะเช็ค
เช็คค่ะเช็ค
ยี่สิบแปด
จริงอะไม่ใช่
จริงๆยี่สิบแปดแต่ว่าอาจจะรังสี ยู วี มันแบบเยอะเฉย
เหรอ
แม่นี่ยังสามสิบสี่
โอ้สามสิบหก
สามสิบหกค่ะ
หก
อ่ะข้างข้างล่างมันเป็นเวลาจริง
นี่ เออไป เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนตามสาวๆมา
ค่ะ
อย่าลืมติดตามช่อง Sook Sj ของเราด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไป
ว้า
มันคือบัญชี
ที่ไหนกันว่าฟังเทศน์ฟังธรรมเราบอกไม่เรามันสายกินสายเที่ยว
ใช
เออ เราต้องทำให้ตัวเองมีความสุขไป
่
ดูสีสันข้างนอกเนี้ย เรา สายแบบ พากันกินกันเที่ยวแล้วมีความสุขความชอบส่วนตัวของใครของมันเนาะ
ปี ใช
happy
่
เราเที่ยวกันไปกันเลย go go อีก
ไปแล้ว
มาดูหรือยังคลิปไปล่าสุดของพี่เจ้าคันแรก
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
มันต้องมีเวลาดูนะ
ใช่เพราะมันยาก
เออถ้ามันไม่มีเวลาดูมันจะดูไม่สนุก
ใช่ มันต้องตั้งใจดู
เพราะว่ามันเพลิน
ใช่ เออ มันต้องตั้งใจดูนิดนึงเงี้ย
อ๋อไม่ดี
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะจ๊ะท่าวังผา
ท่าวังผาค่ะ
อืม
ชื่อชื่อร้านกาแฟอะไรนะ
ลานานาใช่ไหม
มีพวกขนมปังขนมอะ
อ่าป่ะ
กับข้าวไม่มีมั้ง
ลานานาโอ้ยกับข้าวเดี๋ยวเราไปหากินเอา นี่เรามานั่งกินกาแฟก่อนร้อนๆเงี้ยลุงสูงนี่เขาเรียกต้นอย่างก็ จำชื่อไม่ได้ ไม่ใช่อะโวคาโดมันลูกกลมๆ ไม่ใช่อะโวคาโด <laughs> ไม่น่าไม่น่า อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะโกโก้ ไม่ใช่อะโวคาโด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โกโก้อะโวคาโดอันนี้ไงต้นต้นมาตากครบตอนเป็นเด็กเนี่ยจะอร่อยหวานมากรถจะมามันจะตกเสร็จรถไหมเนี่ย มันตกเสร็จรถมันก็จะเป็นรอยหน่อยนี่นะ มาดูใกล้ๆหน่อย คือมะตากบ อร่อย เพราะว่ามะตากบเนี่ย มันจะให้ความเย็นแล้วก็ความอร่อย นกก็จะมา ถ้าอากาศร้อนๆเนี้ยมาอยู่ใต้ต้นตากบอาจจะเย็น เย็นชื่นใจ ร้อนๆแบบนี้ มาเที่ยวน่าน ก็มีที่เดียวคือคาเฟ่ อ้ายร้อน แดดก็จะร้อนนิดนึง อยู่บ้านก็หลายวันแล้วค่ะ ออกมาเที่ยวบ้าง มาเที่ยวก็ช่วงนี้น่านร้อนมาก นู่นไงนู่นมีที่จอดก็ใต้ใต้ใบตากบเหมือนกัน จอดนู่นไหมใต้ต้นมะพร้าวนู่นน่ะ อ๋อ ใต้นั้นก็ได้ มันร้อนค่ะ ร้อนมาก เออ หน้าหนาวน่าจะสวยนะเนี่ย แต่ตอนนี้ร้อนมาก ร้อนอากาศดีอยู่ ร้อนมาก ร้อนไหม บรรยากาศ เฮ้ย ร้อน สวยอยู่นะ นั่งสบายสบาย
เยอะเลย มะนาวโซดาหวานน้อยได้มาทำเป็นแซน
อันนี้ใส่ขนมนี่เราทำเองเหรอคะ
ทำเองทุกตัวเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
แนะนำเค้กลอดช่องนะคะ
เอาเหรอ อ่ะ เอา เอาที่หนึ่งก็ได้เค้กลอดช่องให้ลุงกิน
โอ
ถ้าอยาก้แบบสดชื่นก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
เป็น
อันไหน
เลมอนชีสพาย
เลมอนชีสพาย ค่ะเลมอนชีสพาย
อุ้ยเลมอนชีส
อ๋อ
อ๋อ
เขาเขา
มีนาไม่มีนาไม่กินเปรี้ยว
เมนู
เขาเอาลอดช่องที่หนึ่ง
ที่ขายดีที่ร้านก็จะเป็นแซลมอนค่ะฮันนี่เลมอน
อ๋อ แพมเอาอะไรเลือกเอา มีนาเลือกอะไร แต่ แต่ป้าจีกับลุงสุ
มีนากินมากะลองไหม
เอานี้
กินมากะลองเออมีนากินมากะลอง
อืม
ปลากระลองไส้เหมือนกันไหม ปลากระลองมีเป็นส้มเลมอนแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ เอาเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ได้
อันนี้กลมๆนี่คืออะไรอ่ะ คุกกี้เหรอ อ๋อ มีนาไปใส่รหัสให้ผู้สูงด้วย
แมคคาเดเมียฟองค่ะ
เมื่อแม็กอะไรนะ อ๋อเหรอ
เออเมื่อกี้มีขนมอะไรบ้างนะ
ลองชิมดู มากระลองกับเค้กลอดช่อง
เค้กลอดช่อง
ค่ะ เดี๋ยวยังมีขาดกาแฟอยู่นะจ๊ะ เอาแล้วมากระลองสั่งสองชิ้นไม่ใช่เหรอ
สั่งชิ้นหนึ่งค่ะ
เอาชิ้นเดียวเหรอ แล้วก็กินได้ อืมอันนี้เด็กๆเก้าอี้ขยับนั้นมานั่งก็ได้แพมแพมเอาเก้าอี้นั้นก็ได้อืมนั่ง
ตกลงน้ำมาก่อนเหรอ
หืม
ค่อยถ่ายต่อ
เป็นไงบ้างจ๊ะโอ้ยสีชมพูเหมือนกันเลยมาสาวเมืองน่านนะเนี่ยแม่นกะอู้เมืองได้กะเจ้า
ผู้เมืองได้กับเจ้าเอาชุดมาสี่ชุดถ่ายรูปร้านเดียว
เหรอ เหรอสี่ชุดเลยเหรอ
อินฟลูสาวท่า
อ๋อ
สวย
อืมอู้อู้เมืองอู้เมืองอู้เมืองน่านนี่มันมันต้องมีกรรมอะไรอย่างค่ะที่มันแปลกๆที่มันแบบคนฟังแล้วต้องไปเอ๊ะเอ๊ะอย่าอืม
จิม
ฮะ
จิม
จิ๋ม
จิม
จิม
ไม่เอก
จิ๋ม
จอจานสระอิ
จิม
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 ขอขอ
ขอขอกินจิม
ขอกินจิม
จิมเหมือนหน่อย
อ๋อ
ใช่ไหม
จิมหมายถึง
เออ
กินด้วย
เป็นคำ
กินหน่อย
อืม
ลงท้ายประโยค
กินหน่อยได้ไหม
เออถ้าถ้าคำด่าคนเมืองเรานี้ด่าแบบด่าแล้วดูเหมือนไม่ได้ด่าเนาะไอ้วอกอีวอกน้อยเอ๋เนาะเอออีวอกน้อยเออ
อ่า เออน่ารักใครบอกว่าคนเหนือด่าน่ารัก
อีวอกน้อยเอ้ามันมีอยู่คำหนึ่งนะถ้าบ้านเราเนี่ยคำว่า
เปลี่ยนชุดก่อนนะ
เออเป็นไหนจ๊ะ
เปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
จะเปลี่ยนชุดชุดที่สามค่ะ
อ้าว วันนี้พาหลานสาวมาถ่ายถ่ายแฟชั่น
ใช่
อาโตสักที
ไม่แพ้
แมน
<laughs>
ไม่โตสักทีเพราะว่าช้า
แต่ไม่โตสักทีก็คือต่ำช้า
แมน
เออ <laughs> เออ
ความหมายเปลี่ยน
ความหมายเปลี่ยนภาษาภาษาภาษาเมืองวันละคำ
เลย ภาษา ภาษาภาษาไทยดิ้นได้
อืม เอาไปดิ้นได้
แล้วแต่เราจะถิ่น
เอาเอาถ้ากินเนี่ยขอขอกินจิม
ขอกินจิ่มก็คือขอกินหน่อย
เออขอกินจิมอ่าขอกินจิมหมายถึงว่าขอขอกินด้วยคนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออเนี่ยอีกหน่อยภาษาเมืองเมืองก็บ่ค่อยมีแล้ว
น่ารัก
น่ารัก
ภาษาเหนือน่ารักชวนกันมาพูดเหนือ
น่ารัก อืมวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังการถ่ายชุด
ถ่ายรูป
วันนี้เออวันนี้จะมารีวิวพาหลานสาวมารีวิวเสื้อผ้าติดต่องานได้นะคะนี่ถ้าใครจะให้หลานสาวไปรีวิวสินค้ารับงานใช่ไหมมีนาเออวันนี้พามาพาหลานสาวมาถ่ายรีวิวทำงานด้วยดูเบื้องหลังก่อนไม่มีอะไรมากมีสองคนคนหนึ่งเป็นคนถ่ายอันนี้มารีวิวเสื้อผ้าต่อ เออเออเออ อ่า มาแล้วสาวสวยของเราชุดที่อันนี้ชุดที่เท่าไหร่ ชุดที่สี่ มีนากินขนมนี่ดูสิขนมนี่อร่อยมาก
นี่หมดถึงชอบอันนี้จริงๆนะ
ใช่ซื้อมาใหม่
หมดเปิง
ชิมดูชิมดู
ที่ตาซื้อ
มันมีถั่วอ่ะข้างใน
ตาซื้อให้
นี่นี่
อืม
อ๋อ
โม่ก็หรูก็มี
เดี๋ยวไปกินแล้วมันนุ่ม
อืม ชุดต่อไป วันนี้มาทำงานนะจ๊ะเนี่ยอืม
เสื้อสวย
สวยใช่ถุงเนี้ยผ้าดีมาก
ทำไม
เพราะว่าเขาตก
เสื้อซื้อ
ไปละ ร้อนไปหากินข้าวที่ครัวกันดีกว่า โอ้ยเกี่ยวตา อะไรนะจ๊ะเดี๋ยวให้ผู้สุขรถมารับข้างนอกนี่ ร้อนมาก สวยอยู่นะ สวยค่ะ บรรยากาศดี ถ่ายตรงนี้ก็ได้มุมนี้ก็สวย ร้อนนิดนึง นี่แนะนำทุกคนถ้ามาช่วงฤดูหนาวก็ น่าจะสวยเนี่ยบ้านเดี๋ยวดูดูดู ดูบ้านของเออร้านกาแฟ บ๊ายบายร้อนมากสามสิบเจ็ดองศา ขาไหม้ภาพภาพแล้ว
It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever.
สาวๆก็ ฮะ ถ่ายสิ คะ
No, you'll never be alone again.
อ่าจะได้ส วยๆ
All day, oh yeah, all day.
เออเริ่มเลย
Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
กว่าเราจะได้รูปสวยๆมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ
ชอบดอกนี้มากเลยสวยมากเลย
<laughs> นี่นะคะ
นี่เขาเรียกว่าอะไรร้อนมากเลยสามสิบเจ็ดองศา
<laughs>
กว่าจะได้รูปสวยๆ
ใช่ค่ะ
แพมดอกนี้สวยไหม
สวยค่ะ
นี่ลาวดีใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ <laughs>
ใช่ค่ะ ไปละบ๊ายบายกินข้าวกันดีกว่าบาย
บ๊ายบายค่ะ
เอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถสาวๆขึ้นรถ
มันจะปิดมาแดกาแฟผมมีคนนะซึ่งมันจะปิดละ
ร้อนมาก ไป หากินข้าวต่อ
ดีได้มาทันที่แบบคนมันไม่มา
ใครไม่แน่น
แล้วละ
เอาเมื่อกี้เปิ้ลมาตันได้ขึ้นเตือ
ว่าเมื่อกี้นะพี่
ทันได้ปิด
แวะเที่ยวบ้านกงนิดนึง อากาศร้อนๆอย่างนี้ สาวน้อยของเราจะกินกล้วยปิ้ง เป็นไง เหมือนอบไหมมีนะ กินกล้วยปิ้ง โอ้ยห่อนขนาดนี้นะ <laughs> กล้วยปิ้ง
นิดเดียวนะคะ
อืม เออ ไม่หวานไม่หวาน อืม ร้อน กล้วยปิ้งบ้านกง กินให้ดูหน่อย
ร้อนค่ะ
<laughs> กินดูนะ
ยังเคยกินนะคะ
กินให้ดูหน่อย ร้อนๆอย่างนี้
ไม่เคยนั่งตรงนี้จำได้
เคยมาด้วยเหรอ จากหลังจากออกจากร้านกาแฟไปกินข้าวแล้วก็มาแวะ แวะที่ร่มที่เย็นนิดนึง วัดบ้านกง ซื้อมาแล้วก็ไม่กินคนไม่ซื้อกินก่อนแล้วเห็นไหม <laughs> เออ ร้อนเหรอ เย็นนี่มันเนาะตรงนี้เนาะ ลมเย็นไหม เออ มาร้อนๆอย่างนี้เนี่ย จากร้านกาแฟแล้วก็มาวัดก็ได้เนาะ วัดก็เย็นอยู่นะ มีแต่เรานะ นักท่องเที่ยวมีอยู่สี่คนนะคะ ร้อนๆอย่างเงี้ยเขาไม่ออกบ้าน สี่สิบองศาตอนนี้เวลานี้ ไม่มีคนออกมาเลยค่ะ งดกลางแจ้ง น่าสงสารมาก ต้องต้องช่วยซื้อพ่อค้ากล้วยปิ้งนิดนึง ร้อนอ่ะ แล้วก็ปิ้งกล้วยด้วยเนาะ ตกเย็นๆ ต้องมาเที่ยวหน้าร้อน เออ หน้าร้อนนี่ไม่น่าเที่ยวเลย ร้อนนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบคนเยอะๆก็มาตอนนี้ได้มาไปไหว้พระ พาเด็กๆไหว้พระก่อน ร้อนเหรอมีนา
ร้อนครับ
เพิ่นถอดกันบนด้วย ร้อนมาก ร้อนไหม เจ้า โอ้โห ร้อนไหมคะยาย ฮ้อนกับเจ้า จากน่านเนี่ยเจ้า แต่ละคนเรียนจบแล้ว ไม่รู้ว่าขอพรอะไร ขอให้สอบติดใช่ไหม หรือว่าขอให้ติดสอบ
ไม่มีบทสวด
พาเด็กๆมาขอพรหลังจากไปรีวิว ไปทำงานแล้วก็แวะมาไหว้พระขอพรค่ะ ที่วัดบ้านโก่ง ถือกล้วยปิ้งอ่ะ
เราไม่ได้ดีนะ
ถือกล้วยปิ้งหายวับไปไหนไปกินเลย สวยไหม
มันเย็นไหม
เย็นไหมแพม ดูท่าทางเหมือนจะเย็นนะ อืม มือจับได้ไหมไฟดูดไหม
ไม่ดูดนะ
จริงอะลองจับดู
ไม่ดูดจริงๆไม่ดูด
ดูไหม อ่าดูไม่ดูดแน่นะ
ไม่ดูด
อ๋อ
ไม่ดูดเท่ากับไม่ดูดหวานนะเขาบอกเขาบอกว่าเขาบอกว่าน้ำมันไม่ใช่น้ำไม่ใช่หวานมันหวาน
อืม เย็นหน่อย ขอใส่ปากอันหนึ่งป้อนฉันด้วย อืมพอ
อืมแต่ไม่
ต้องไปเชียงรายเนาะ
ไม่ได้หวานแบบไม่ได้หวาน
ไปกินกล้วยปิ้งอะไรนะสำราญอ่ะ
ลิงหน่อย
อืม มันจะมีแบรนด์ของมันเนาะกล้วยปิ้งสำราญเออสำราญ
แต่ว่ากล้วยมันหวานอยู่แล้ว น้ำราดมันเลยแบบน้ำราดไม่ได้หวานมากกล้วยหวาน
อ่าทำเป็นเหมือนพี่คัลแลนหน่อยสิ รสชาติเป็นยังไงบ้างรสชาติรสชาติกล้วยปิ้ง
รสชาติกล้วย
อ่าแทมรสชาติกล้วยเป็นไงบ้าง
ขอบคุณนะคะไม่มี
กล้วย
<laughs>
กล้วยเป็น
รสชาติเป็นยังไงบ้างน้อง
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย รสชาติกล้วยปิ้ง
ต้องออกไปออกมา
ก็เย็นอยู่เนาะแฟมเนาะ อืม ตรงตรงใต้นี้ก็เย็นอยู่ มานั่งนั่งหา มา กินกาแฟแล้วก็มาเที่ยววัดบ้านโป่งค่ะ เดี๋ยวยังไงเราก็ จบคลิปอะไรนะ ร้อนนี้ไปไหนใช่ไหมที่น่าน หรือว่าตั้งชื่อคลิปอะไรดี ร้อนนี้ไปไหน <laughs> แค่นี้ก่อน เจอเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายให้หน่อยเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ